ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้วนะครับผม ถ่ายไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้นะผมวันนี้ ดีดย้ายบ้าน 12 ต้นนะครับผม ยังออกไม่ได้นะผม ติดหนักเลยครับผม 12 ล้อนะผม ดีดย้ายประมาณ 1 กิโลนะครับ กำลังจะออกนะครับผม ดันติดก่อนนะครับผม ฝนตกเมื่อวานหนักนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม ดากเกือบติดดินแล้วครับผม รอนะผม รอรถไถมาดึงนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมตอนรถไถมาถึงเลยนะครับผม ตัวช่วยมาแล้วครับผม ไม่รู้จะขึ้นไหมนะครับ ว่าจะหมูไม่หมูนะครับผม หมูตันนะครับผม หมูเขี้ยวตันนะครับผม งานนี้ 72 นะครับผม รถเกรด สลิงขัดล้อแน่ๆ เลยเนี่ย โซ่สนอก พร้อมดึงแล้วครับผม ไม่รู้จะขึ้นไหมนะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละด้านเลยนะครับผม ถ้าดึงตรงน่าจะขึ้นนะผม แต่มันไม่มีทางจะดึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เอาแล้วนะครับผม โซ่ไม่อยู่นะครับผม กำลังทำการมัดโซ่ใหม่นะครับผมตอนนี้ ติดลึกมากนะครับผม ติดหนักมากนะครับผม ขึ้นแล้วครับผม ขึ้นแล้วนะครับผม ถ่ายไม่ทันนะครับผมเมื่อกี้นะครับผม คามัดโซ่นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม หลุมนะครับผม ดีดย้ายบ้าน12ต้นนะครับผม ประมาณ1กิโลนะครับผมสนใจติดต่องานได้ครับผม 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้บ้านปูนรับหมดนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมตอนย้ายเลยครับผม ไม่เคยมาฟังทีไรวะ เที่ยงฟัง งออกงออก ดึงขึ้น ไปหาที่หลักบอกนะแม่ อุปสรรคก็จะมีต้นไม้และเสาไฟนะครับผม เสานิดนึงนะครับผม ใส่เลยครับใส่เลย ใส่ใส่ใส่อีก ครับผมไปแล้วเมื่อกี้ เอาลูกที่ไหนก็ถอดออกที่ไหน ใช่ครับใช่ ไอ้ไปใส่ไว้ยังไงนะ อุปสรรคก็คือสายไฟนะครับผม สายไฟและต้นไม้และเสาไฟนะครับผม สนใจติดต่องานได้ครับผม 0930631167 นะผมรับงานทั่วไทยนะผมทุกจังหวัดนะครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม ที่ ID Line 0930631167 ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม รับงานทั่วไทยราคากันเองครับผม มาเรื่อยๆครับผม มาเร็วไม่ได้ครับผม คลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่นะผมก็ทำงานไปด้วย นั่นแหละครับแนวมาร์ค ติดครับผมติดต้นไม้ติดเสาไฟนะครับผม
ติดฟังนี่ติดฟังนี่ เดี๋ยวตัดฟันไม่ยังนี่
ไอ้เบียกไอ้เบียกเอาเลื่อยมานี่
ตัดฟันเดี๋ยว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เนี่ยมัน
ต้นคอยอ่ะ
นี่คือผ่านแล้ว
ต้นคอยต้นคอย ริมนี่แล้วออกเลยเนี่ย เดี๋ยวบิดตรงนี้ก็ถนนโล่งแล้วครับผมตรงนี้ ก็จะไปยากตรงที่อัพอยู่นะครับผม เดี๋ยวติดตามชมไปเลยผม อันนี้ถ่ายกันยาวครับผมคลิปนี้น่าจะได้ตัดต่อนะครับผม จะตัดต่อให้ชมกันนะครับผม ตามไปเลยผม สายมุดนะครับผมมุดอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวติดต้นยางต้นนี้ครับผม ดึงออกนิดเดียวก็บิดแล้วครับผมโซอยู่ขั้นผุนเลย เฮ้ยอยู่ขั้นนี่มีอยู่วะ ท่านผู้ชมนะครับผม เยอะครับผมเยอะ เดี๋ยวเราติดตามชมไปเรื่อยผมฝากกดไลค์กดแชร์ไปตามด้วยนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับผมอีก100 เมตรนะครับผม ได้ตัดต้นไม้เล็กน้อยนะครับผม เพื่อนร่วมบ้านก็ใจดีนะครับผมให้ตัดต้นไม้นะครับผม เหลืออีกไม่ไกลผม100 เมตรนะครับผม สนใจติดต่องานได้นะครับผม 0930631167นะครับผมรับงานทั่วไทยนะครับผม หลังนี้ราคา60,000นะครับผมราคา ค่าแรงช่างนะครับผม60,000นะครับผมพร้อมอยู่เลยนะครับผม ดีกว่าเราจะไปรื้อทำไมนะครับผมรื้อทำไมไม่ได้เลยนะครับผมฝาแอมไม่ได้เลยนะครับผม ไปนะครับผม เหลืออีกประมาณ100 เมตรครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมใครเข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ดีกว่าเราจะไปรื้อทำไมนะครับผมดีใจแบบนี้นะผมหัวคิดคนเรามันต่างกันนะผมบางคนก็บอกว่ารื้อทำไมดีกว่านะครับผมบางคนก็ ทำแบบนี้นะผมก็ประหยัดค่าแรงไปอีกนะผมถ้าเรารื้อไปนะผมฝาข้างไม่ได้อะไรนะครับผม หลังนี้เฉพาะค่าแรงนะผมเฉพาะค่าแรง60,000นะครับผม หน้างานหลังนี้อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อำเภอเมืองเลยนะครับผม สนใจติดต่อสอบถามได้ครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับผมหรือจะ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม ID ไลน์ 0930631167นะครับ ใกล้จะพ้นแล้วครับผมปิดตรงนี้ก็ สบายแล้วครับผม วิดเสาไฟกันนี่วิด
ได้บ่ ห่างอยู่นะ โอ้ยห่างอยู่ เออห่างอยู่ห่างอยู่
วิดบอลเลี่ยมผุนวิดบอล
ใจเย็นใจเย็น
เหลือแค่ต้นโยคานะครับผม ติดต้นโยคา
อยู่ตัวนี้อยู่ข้าง
เออ
ตัดต้องโยก
อะไรบางอันนั่นโน่นนั่น ต้นโยคาเอาไปมันเลยไปตีคำ เลยไม่ไกลนะผมเลยไม่ไกล ตัดเลยต้นโยคาตัดเลย เดี๋ยวเราตามตอนถึงที่เลยนะผมใกล้ถึงที่แล้วครับผมในอีก500 เมตรนะครับผม ใกล้ถึงที่แล้วครับผม ดีดย้ายบ้าน12 ต้นนะครับผม หน้างานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้มันมีเสาวะเนี่ย
สนใจติดต่องานนะครับผม 0930631167 นะครับผม รับงานทั่วไทยนะครับผมหรือจะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับผม สุกเสาออกอีกสุกเสาออกอีก หลังนี้ราคาค่าแรงช่างนะครับผม 60,000 นะครับผม ย้ายถึงที่ขึ้นใส่เสานะครับผมพร้อมอยู่เลยนะครับผม ทางเข้านะครับผม หลมตัวรถพอดีนะครับผมไม่รู้จะเข้าได้ไหมนะครับผม ทางเขาเนี่ยแหละ ปราบเซียนเลย ทางเข้านะผมปราบเซียนเลยนะผมทางเข้า12 ล้อไม่รู้จะเข้าได้ไหมนะครับผม รับงานนะผมรับงานดีดบ้านไม้บ้านปูนนะผมจะเป็นโบสถ์ศาลานะครับผม จะเป็นกำแพงซุ้มประตูนะครับผมดีดใช้ได้หมดนะครับผม ราคากันเองนะผมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับผม เดี๋ยวรอติดตามชมตอนเข้าที่เลยนะครับผม เข้าสวนได้แล้วนะครับผม ทางแคบๆนะครับผมผ่านมาแล้วครับผมเมื่อกี้ ผ่านสลุยเลยครับผม เหลือแค่กลับรถนะผมกลับรถเอาหัวรถไปทางต้นไม้นะครับผม สนใจติดต่องานได้ครับผม 0930631167 นะครับผมรับงานทั่วไทยนะครับผม หลังนี้ดีดย้ายประมาณกิโลกว่าๆนะครับผม ค่าแรงช่างประมาณ 60,000 นะผมหลังนี้ ย้ายถึงที่นะผมพร้อมขึ้นใส่เสานะผม หลังคาเจ้าของบ้านว่าจะเปลี่ยนทรงใหม่นะครับผม รอติดตามชมตอน ขับรถเลยครับผม โอ้ กำลังถอยออกฉากนะครับผม น่าจะได้ที่ได้ทางแล้วนะครับผม ข้างหลังเลยมาไป ท่านผู้ชมนะครับผมเยอะวันนี้ ได้ฉากไปได้ฉากไป ถอยอีกหน่อยครับถอยอีกหน่อย โอ้ ถึงที่นะครับผมเสานะผมต้องขึ้นแต่เสาแต่เสามาพรุ่งนี้นะผมวันนี้ก็จะเอาลงรถไว้ก่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอติดตามชมคลิปตอนดึงขึ้นแต่เสาเสร็จส่งงานนะครับผม คลิปนี้น่าจะแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมสวัสดีครับ
I know, I'm not the one. If you